ค่ะสวัสดีค่ะมื้อนี้ก็พ้อกับยายบลคนสารคามเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็คือเก่าค่ะมื้อนี้ก็ยายบลก็จะไปส่งของเนาะค่ะ ก็มีอยู่3ตัวแล้วก็สาวอีกอันหนึ่งเนาะค่ะ ก็เป็นเพนียดซานหักสองข้างสองตัวกับ ชานตรงไม้ประดู่เนาะค่ะ ชานตรงข้างเดียวไม้ประดู่ นี่เนาะค่ะ ก็พร้อมจะส่งลูกค้าแล้วค่ะลูกค้าก็ รอรับได้เลยเนาะค่ะเนาะนี่ก็ ขอขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนยายบลเนาะค่ะที่โทรมาสั่ง ของเรื่อยๆอยู่เนาะค่ะเนาะ ก็ลูกค้าคนใดสนใจอยากได้ เพนียดเป็นซานหักซานตรง เสือตบตูดเถนกวาดลานหรือว่าจะเป็นค้อนบนเนาะค่ะ หรือจะเป็นกระโจมก็ กิ่งกลางเข้ามาได้ค่ะเพราะว่ายายบลก็ยังเฮ็ดคือเก่าอยู่เนาะค่ะเนาะ ค่ะก็มาเบิ่งกันเนาะค่ะ ค่ะตัวนี้เป็น ซานหักปรับได้ถอดได้ สองข้าง ไอ้ความยาวเมตร 20เนาะค่ะ ตัวนี้ สำหรับตัวนี้ก็ เป็นซานหักปรับได้ถอดได้ทรงกลม เมตร 10เนาะค่ะนี่ น้อยๆพอดีเลยเนาะค่ะเนาะ นี่เมตร 10แต่ว่าบ่ให้ทาสีบ่หยังเดี๋ยวลูกค้าเพิ่นสิไปเฮ็ดเอาเองเนาะค่ะเพิ่นมักสีใดเพิ่นสิไปแต่งเอาเอง เพิ่นเลยให้เฮ็ดสีธรรมชาติไปก่อนเนาะค่ะเนาะ นี่เนาะค่ะ ค่ะแล้วก็มี ซานตรงข้างเดียวไม้ประดู่ นี่นะคะ สวยงามเนาะค่ะเนาะเบาก็เบาเนาะค่ะตัวนี้ แล้วก็มีสาว พร้อมหัวเนาะค่ะ สาว10เมตรแต่ว่าใส่ได้จริง8เมตรเนาะค่ะ นี่ค่ะพร้อมหัว เป็นของลูกค้าของตัวนี้เนาะค่ะเนาะเป็นซานหักตัวนี้เพิ่นเอาเทิงสาวเทิง เพนียดเลยเนาะค่ะ สองอย่าง แล้วก็สั่งให้เอา แนวใส่อาหารให้พร้อมเนาะค่ะช่างเพิ่นก็จัดให้ ก็สั่งได้ค่ะสำหรับลูกค้าคนใดที่มักแบบใดก็สั่งได้เนาะค่ะเนาะ ค่ะรอบนี้ก็สิได้ส่งอยู่ประมาณนี้ล่ะค่ะ ก็อาทิตย์ละ 2-3 โตนี่ล่ะค่ะเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะค่ะยายบลก็ เฮ็ดตามสั่งบ่ได้เฮ็ดถิ่มไว้เนาะค่ะเนาะ เฮ็ดตามลูกค้าสั่ง ก็รอให้ลูกค้าโทรมาสั่งซะก่อนยายบลก็สิเฮ็ดเนาะค่ะ บ่แม่นเฮ็ดถิ่มไว้คือเพราะว่าเขาเฮ็ดไว้มันก็กรงมันก็ขึ้นสนิมเนาะค่ะเนาะ ก็เลยต้องรอให้ลูกค้าสั่งซะก่อน เพราะ เพนียดที่ยายบลเฮ็ดอยู่ก็มันก็มีหลายแบบเนาะค่ะ ก็ต้องรอให้ลูกค้าสั่งซะก่อน จั่งเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ได้รอโดนค่ะ เดี๋ยวนี้ก็คิวก็บ่ยาวปานใด ก็ไปได้เรื่อยๆค่ะ สำหรับลูกค้าคนใดสนใจก็โทรมาสั่งได้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ สิเอาเป็นซานหักทรงดอกบัวแบบนี้ หรือว่าจะเอาเป็นทรงกลมแบบนี้ก็ได้เนาะค่ะ ค่ะ ที่จะเป็นสาวหรือว่าจะเป็นซานตรงไม้ประดู่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ โทรมาสอบถามราคาได้ค่ะ กริ๊งกรางมาสอบถามราคาได้ มักแบบใดทรงใดก็ จะเอาสีดำสีใดก็บอกได้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอามาให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ จั่งพ้อกันคลิปหน้า เดี๋ยวยายบลก็สิได้แพ็คของไปส่งลูกค้ามื้อนี้ล่ะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ